สวัสดีสมาชิกนะครับชวนชม5ประตูสวยๆ1คันนะครับใครกําลังหารถใช้งานนะครับมาชมนิสสันทีด้านะครับเครื่องพันหกเกียร์ออโต้ปี2010นะครับรถบ้านแท้นะครับไม่ใช่อดีตแท็กซี่นะครับทีด้าหประตูนะครับ1 2 9 0 0 0บาทนะครับเครดิตดีออกรถ0บาทได้เลยครับรถสภาพสมบูรณ์นะครับชุดแต่งรอบคันเกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์ขับใกล้ขับไกลขับได้เลยครับคันนี้เป็นตัวเลให้กับสมาชิกนะครับผ่อนไม่ถึงส0 0พันนะครับที่เหลือสมาชิกชมดูได้นะครับบริการจัดไฟแนนซ์ ไทยนะครับราคาสด129,000บาทนะครับผ่อน2,700โดยประมาณผ่อนได้6ปีนะครับรถสวยสมบูรณ์นะครับพวงมาลัยมันตีฟังก์ชันเซ็นทอล็อกแอร์แบ็กเอพีเอสนะครับกระจกซ้ายขวาปรับไฟฟ้าขึ้นลงไฟฟ้านะครับรถอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะครับไม่มีชนหนักอัดตออพลิกคว่ำนะครับโดยรวมใช้งานได้เลยนะครับกับราคาและสภาพแบบนี้นะครับแสนต้นๆผ่อนไม่ถึง3,000นะครับมาชมได้มาเช็คได้นะครับบริการจัดส่งทั่วไทยนะครับบริการจัดส่งทั่วไทยหากท่านกาลังหารถใช้งานนะครับหา ประตูนิสันทีด้านะครับปี2010เครื่องพันหกเกียร์ออโต้น้ำมันล้วนนะครับไม่เคยติดแก๊สไม่มีชนหนักตัดต่อพิกวามเอกสารครบนะครับรถพร้อมใช้เอกสารครบใครสนใจนะครับมาชมมาเช็คมาดูรถทดลองขับก็ได้นะครับถ้าอยู่ใกล้กรุงเทพนะครับอยู่ที่มินบุรีนะครับสมาชิกบ้านไกลนะครับถ้าท่านติดตามช่องนี้อยู่นะครับเราคัดและเช็ครถเรียบร้อยนะครับที่เหลือสมาชิกพิจารณาและตัดสินใจนะครับโดยรวมสวยสมบูรณ์ มาชมได้มาเช็คได้นะครับนี่นะครับทีด้าก็ถือเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะครับทนแล้วก็อะไหล่หาได้สบายๆนะครับเพราะว่าทีด้าเองก็จะมีตัวที่เป็นแท็กซี่นะครับคันไหนที่เป็นแท็กซี่มันก็จะมีอะไหล่เยอะนะครับ สำหรับแบรนด์นั้นๆนะครับคันนี้รถบ้านแท้ไม่ใช่อดีตแท็กซี่นะครับขอย้ำอีกหนึ่งรอบนะครับใครที่เข้าใจนะครับอยากได้รถใช้งานกับราคาสภาพนะครับเน้นใช้งานอำนวยความสะดวกเดินทางใกล้ไกลสะดวกสบายรับส่งลูกหลานให้คุณพ่อคุณแม่ใช้งานรับรองสวยคุ้มทนดูแลง่ายอะไหล่หาได้สบายนะครับคันนี้เราคัดและเช็คเรียบร้อยนะครับช่วงล่างไม่ดังนะครับเกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์ขับใกล้ขับไกลขับไปได้เลยครับก็ลองชมเช็คดูรถทดลองขับนะครับคัดไม่เก่งเช็คไม่เป็นดูไม่ได้ เราคัดและเช็คให้นะครับหรือว่าท่านจะชอบหรือเปล่าเท่านั้นเองครับโดยรวมที่ได้สวยครับราคาดีสภาพดียิ่งเป็นค่ายลองลอง ไม่ถูกใจหลายๆท่านถ้าใครถูกใจรับรองได้รถส,สวยๆสบายราคาเบาๆกระเป๋ารับรองยังใช้งานได้อีกยาวแน่นอนนะครับสวยแบบนี้จะถูกใจไหมครับผมก็นําเสนอเรียบร้อยนะครับที่เหลือสมาชิกพิจารณาตัดสินใจกับงบประมาณที่ท่านเตรียมและความชอบที่ท่านมีนะครับชอบใช่ก็มาชมมาเช็คเตรียมตัวทดลองขับเตรียมเอกสารจัดไฟแนนซ์ก็ได้จะสดก็ได้นะครับเอาเป็นว่าสวยจริงสภาพดีจริงเอาไปใช้งานนะครับคันนี้งามๆเลยครับฝากไว้ด้วย